นะแล้วก็ไม่ระมัดระวัง นะไม่ว่าจะมาจากเรื่องของเมาแล้วก็ไปใช้รถใช้ถนน นะการขับรถเร็ว การขับรถตัดหน้าชาวบ้านกระชั้นชิด พวกนี้เป็นสาเหตุหลักๆของการเกิดอุบัติเหตุทั้งนั้นเลย แต่ก็มีเหมือนกันนะคะที่อาจจะมาจากเรื่องของสภาพแวดล้อม นะถนนชำรุดบ้างละไฟส่องสว่างอาจจะไม่เพียงพอ หรือว่าฝนตกนะมีน้ำมันนะไปรดผิวการจราจรอยู่นะคะทำให้ถนนลื่นอันนี้ก็เป็นไปได้ หรือว่าอีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะมาจากสภาพของรถที่มีความไม่พร้อม แต่ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็แล้วแต่นะคะอุบัติเหตุนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นชีวิตหรือว่าทรัพย์สินนะคะ คือถ้ามันมาจากความประมาทของมนุษย์หรือว่าคนที่เป็นคนขับเนี่ย อันนี้ก็คงจะโทษใครไม่ได้ ก็ต้องก้มหน้าก้มตารับสภาพความสูญเสียกันไป แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามอุบัติเหตุมันไม่ได้มาจากความประมาทหรือความบกพร่องของคนขับ แต่มันมาจากสาเหตุอื่นนะคะ ตรงนี้นอกจากความ รับผิดชอบของบริษัทประกันภัยแล้วเนี่ย หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราสามารถเรียกร้องค่าเสียหายค่าชดเชยจากใคร นะที่อาจจะต้องเกี่ยวข้องหรือว่าต้องรับผิดชอบได้ด้วยหรือเปล่า วันนี้ตัวอย่างคดีปกครองที่เราจะนำมาคุยกันเนี่ยนะคะ เป็นการเรียกร้องค่าเสียหายจากอุบัติเหตุ บนทางหลวงแผ่นดินสายหนึ่ง ซึ่งผู้ประสบเหตุเนี่ยเขาบอกว่า สาเหตุของการเกิดเหตุมันมาจาก การละเลยหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐ คือไม่มาติดตั้งสัญญาณไฟส่องสว่างป้ายแจ้งเตือนอะไรต่างๆก็ไม่มี นะเพราะว่าถนนเส้นนั้นกำลังปรับผิวการจราจรกันอยู่ ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุ รายละเอียดของ คดีที่ว่านี้จะเป็นอย่างไร แล้วผู้ประสบอุบัติเหตุเนี่ยเขาจะได้รับชดเชยค่าเสียหายหรือไม่ ไปพูดคุยกับท่านตุลาการศาลปกครองกลาง ในฐานะรองโฆษกศาลปกครองกันเลยนะคะสัญญาณจากคุณวสันต์ทองโคกศรีพร้อมแล้วค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง
สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีคุณสุนันท์และท่านผู้ฟังครับผม
ค่ะท่านรองคะเรื่องอุบัติเหตุบ้านเรานี่คือต้องบอกว่าเรานี่อันดับหนึ่งของโลกเลยเรื่องอุบัติเหตุนะคะแล้ววันนี้ที่ท่านรองจะหยิบเอาคดีที่เอามานำมาเป็นตัวอย่างในเรื่องอุบัติเหตุนี่ไม่ทราบเป็นยังไงล่ะคะ
ครับผมไอ้เรื่องอุบัติเหตุนี่เราก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าก็เป็นสถิติที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องยอมรับนะครับคุณสุนันท์และท่านผู้ฟังนะครับว่า เราเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับเรื่องพวกนี้บ่อยเหลือเกินนะครับบ้านเราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุได้ทุกวันนะครับทุกวินาทีอย่างเมื่อสักครู่นี้ผมนั่งฟังคุณสุนันท์ก็ เพิ่งได้รับรายงานเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับซึ่งสาเหตุในการเกิดอุบัติเหตุก็มีมากมายหลายสาเหตุเหลือเกินนะครับทั้งที่คุณสุนันท์ได้เรียนท่านผู้ฟังมาเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าอาจจะเกิดจากตัว ผู้ขับขี่รถก็ดีนะครับที่มีความประมาทเกิดจากสภาพของรถนะครับหรือว่าเกิดจากสภาพของการจราจรก็ดีนะครับซึ่งสาเหตุพวกนี้ก็จะนำมาซึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับเรื่องราวของคดีที่จะนำมาเป็นอุทาหรณ์ให้กับทางคุณสุนันท์และท่านผู้ฟังรายการทุกท่านได้ฟังในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุในวันนี้เนี่ยไม่ใช่ คนที่มีสุขภาพ ร่างกายปกติเหมือนกับพวกเรานะครับแต่ท่านเนี่ยเป็นผู้พิการ คือแขนขาท่านลีบ คือหมายถึงว่าท่านป่วยเป็นโรคโปลิโอว่างั้นเถอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ รถคันนี้เนี่ยมีสภาพของการดัดแปลงนิดนึงก็คือว่าจากปกติเราก็จะใช้เท้าเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งใช่ไหมครับคุณสนั่นแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยมีการดัดแปลงก็คือว่าดัดแปลงโดย
ค่ะ
ให้เอาเบรกก็ดีคันเร่งก็ดีเนี่ยมาใช้ โดยการควบคุมโดยมือของผู้ขับขี่ซึ่งท่านเป็นคนพิการเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราววันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าเรามาดูซิว่าถ้าหากว่าคนที่เป็นสภาพร่างกายแบบนี้และรถที่มีการดัดแปลงแบบนี้เนี่ยพอไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เขายังจะสามารถไปเรียกร้องค่าเสียหายจากหน่วยงานของรัฐได้ไหมโดยอ้างว่าหน่วยงานของรัฐนั่นแหละเป็นคนผิดทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับเราก็จะมาลองดูกันแล้วก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังและคุณสุนันท์ได้ฟังนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ผู้ฟ้องคดีเราเนี่ยนะครับมีสองคนด้วยกัน คนหนึ่งเนี่ยท่านเป็น โรคโปลิโอมาตั้งแต่กำเนิดนะครับท่านก็ร่างกายไม่แข็งแรงแต่ว่า ท่านก็สามารถขับรถได้นะครับโดยที่ท่านประกอบอาชีพ ค้าขาย สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือที่เราเรียกว่าลอตเตอรี่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้ววันเกิดเหตุเนี่ยท่านก็นัดกับ เพื่อนของท่านอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่บ้านเกิดที่ท่านที่จังหวัดชัยภูมิว่าเราจะขับรถกลับบ้านกันนะครับ ทีนี้ก็นัดหมายกันว่าเนี่ยเราออกสักบ่ายบ่ายนะครับไปถึงชัยภูมิก็น่าจะประมาณสักเย็นๆทุ่มสองทุ่มนะครับ พอขับรถไปตั้งแต่กรุงเทพไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ขับไปจนกระทั่งถึงถนนที่จะเกิดเหตุเนี่ยซึ่งเป็นถนนเขาเรียกว่าเป็นทางหลวงแผ่นดินซึ่งไม่ใช่ถนนสายหลักเท่าไหร่นักนะครับ
ค่ะ
เผอิญว่าช่วงนั้นที่ไปเนี่ยก็เป็นช่วงที่เป็นฤดูฝนพอดี ทางน้ำเนี่ยพอฝนมันตกมันก็ไปกัดเซาะเอาถนนให้เป็นหลุมเป็นบ่อทางกรมทางหลวงท่านก็เลยให้เจ้าที่เนี่ยเข้าไปซ่อมนะครับโดยในการซ่อมเนี่ยก็ไปขุด ผิวถนนให้เป็นร่องลึกเอาไว้เตรียมที่จะมา ลาดยางมะตอยให้กลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับ แต่เผอิญว่าตอนที่เจ้าที่เข้าไปขุดถนนเนี่ยผิวถนนเตรียมที่จะลาดยางเนี่ย ไม่ได้ติดตั้งไฟสัญญาณที่เป็นลักษณะเตือนว่าบริเวณนั้นเนี่ยเป็นบริเวณที่มีการขุดหลุมเอาไว้นะครับก็มีเพียงแต่กรวยที่เราจะเห็นกรวยที่เป็น เวลาที่เขาตั้งวางไว้นะครับ รอบๆบริเวณที่มีการขุดตั้งรอบเอาไว้เท่านั้นเองโดยไม่มีการติดตั้งไฟแต่อย่างใดผู้ฟ้องคดีเราสองคนไปก็ไม่รู้ว่ามีการขุดไว้นะครับก็ขับไปเรื่อยนะครับจนไปถึงบริเวณนั้นเนี่ยประมาณสักทุ่มหนึ่งซึ่งก็มืดนะครับเพราะว่าในช่วงถนนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมันก็จะมืดกว่าปกตินะครับ แล้วก็มองไม่เห็นก็ขับไปคุยกันไปเพลินๆเนี่ยนะครับสักพักหนึ่งนะครับรถก็ตกหลุมเข้าไป
โอ้
ตุ๊บนะครับ
ค่ะ
แล้วตกลงไปในหลุมนะครับตกลงตุ๊บแล้วก็ลอยข้ามไปถนนอีกฝั่งหนึ่งนะครับไป้ชนเข้ากับรถ10
โอ
ล้อที่เขาขนข้าวมาพอดีครับคุณสนัน
ค่ะ
ลองนึกภาพดูนะครับว่าพอมันตกหลุมเนี่ยลองนึกภาพถ้าเป็นเรานะครับขับไปตกหลุมตุ๊บนะครับแล้วรถมันก็ลอยข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งไปชนเข้ากับรถ10
ค่ะ อืม มันเสียหลักเลย
ล้อ
ค่ะ
โคมเข้าไปนะครับแล้วก็รถเนี่ยโอ้เสียหายอย่างหนักเลยนะครับแต่โชคดีครับคุณสนันครับโชคดีที่ว่า ผู้ฟ้องคดีเราทั้งคนขับและคนนั่งไปด้วยเนี่ยไม่ได้ประสบอุบัติเหตุถึงกับเสียชีวิตนะครับแล้วก็สองท่านเนี่ยสติดีมากนะครับพอลงจากรถมาปุ๊บ
ค่ะ
คุณสุนันท์คิดว่าสองท่านนี้ทำอะไรเป็นอันดับแรกครับพอลงจากรถแล้วเนี่ย
พอลงจากรถนะคะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ก็ คิดว่าคงต้องไปดูสภาพก่อนมั้งคะว่าไอ้หลุมที่เราตกเนี่ยมันเป็นยังไงมันทำไมตกได้อะนะ
ใช่ครับผู้ฟ้องคดีเราสองคนก็งงมากนะบอกขับรถอยู่ดีๆทำไมเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยลงพอก็ลงมาปุ๊บเนี่ยก็อย่างที่คุณสุนันท์บอกครับพอลงมาปุ๊บเนี่ยก็หันหลังกลับไปก็โห นี่มันหลุมขนาดใหญ่มากก็รีบคว้าเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับขึ้นมา
ค่ะ อืม
ถ่ายรูปเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็อยากจะเรียนคุณสุนันท์และท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับเวลาที่เกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเหล่านี้สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็อยากจะฝากนิดนึงก็คือว่าควรที่เราจะต้องถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับเพราะว่าพยานหลักฐานที่ได้จากภาพถ่ายในที่เกิดเหตุณเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยก็จะเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญที่เอาไปใช้ในการ พิสูจน์ว่าใครประมาทหรือไม่ประมาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เกิดเหตุก็ขอฝาก ทางผู้ใช้รถใช้ถนนนี่นะครับถ่ายรูปเอาไว้นิดนึงก็ยังดีนะครับเพื่อจะช่วยศาลในการพิจารณาคดีนะครับ พอผู้ฟ้องคดีเราเห็นว่ามีหลุมอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยแล้วเขาก็มองไปรอบๆไม่เห็นมีอะไรเตือนเขาเลยนะครับเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ความเสียหายเนี่ยเขาจะต้องไปเรียกร้องเอาจากกรมทางหลวงนะครับ เพราะว่าเขามองว่ากรมทางหลวงเนี่ยทำให้เขา เสียหายจากการที่ไม่ติดตั้งไฟเตือนบอกว่ามี การก่อสร้างอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเขาก็เลยนำคดีมาฟ้องเป็นคดีนี้ครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะค่ะคือเรื่องแบบนี้โอ้โหเกิดขึ้น ได้บ่อยมากในบ้านเรานะจากความไม่ดูแลให้เรียบร้อยของหน่วยงานที่เขารับผิดชอบนะคะคือถ้าเป็นกลางวันเนี่ย นะอาจจะพอเห็นแต่ว่านี่1 ทุ่มมืดแล้วโอ้แล้วไฟส่องสว่างก็ไม่มีปรับปรุงผิวการจราจร นะกันแบบนี้เนี่ยอันนี้ไม่ทราบว่าทางกรมทางหลวงเขาชี้แจงกับศาลยังไงบ้างล่ะคะท่านรอง
ครับก็ ถ้า1 ทุ่มถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าทุ่มหนึ่งในกรุงเทพเนี่ยมันก็
ค่ะ ไฟอาจจะสว่าง
เหมือนกลางวันไกลๆนะคุณสุนันท์ฮะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้า1 ทุ่มที่ต่างจังหวัดเนี่ยมันก็ไม่เหมือน1 ทุ่มที่กรุงเทพนะมันก็จะมืดพอเดียวนะฮะแล้วก็1 ทุ่มในช่วงเวลาที่มีฝนตกเนี่ยมันก็ยิ่งมืดเข้าไปใหญ่ใช่ไหมครับทัศนวิสัยเนี่ยมันก็จะ แทบ จะมองไม่เห็นเลยจากระยะของไฟหน้ารถเนี่ยมันอาจจะมองไม่เห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย1 ทุ่มเนี่ยถ้าต่างจังหวัดนี้ก็ต้องถือว่ามืดแล้วแล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การไม่มีป้ายสัญญาณเตือนหรือว่าไฟส่องสว่างบอกเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุแต่คุณสนั่นครับอย่างนี้ครับก็คือว่าทางกรมทางหลวงเนี่ยท่าน ยืนยันเป็นกระต่ายขาเดียวเลยบอกว่า ท่านไม่ได้ทำละเมิดเรื่องนี้แน่นอนนะครับท่านบอกว่า สาเหตุสำคัญที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยท่านยกประเด็นนี้เลยครับที่เรียนให้คุณสุนันท์และท่านผู้ฟังทราบในเบื้องต้นคือว่า สาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดมาจากรถของผู้ฟ้องคดีนี่แหละที่มีการดัดแปลงอุปกรณ์นะครับ ประเด็นที่สองก็คือว่าผู้ฟ้องคดีไม่มีความพร้อมในเรื่องของการขับรถเพราะว่ามีร่างกายที่พิการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ยกสองประเด็นนี้ขึ้นสู้อย่างหนักแน่นนะครับและท่านก็บอกว่า
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงเนี่ยตอนที่ซ่อมแซมถนนเนี่ยเขาได้มีการติดตั้งป้ายเตือนแล้วนะครับในระยะ500 เมตรทั้งสองข้างทั้งสองด้านของถนนเลยนะครับแล้วก็มีการเอากลวยสีเหลืองสีส้มเนี่ยวางไว้บริเวณรอบๆโดยรอบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่า
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเขาได้ปฏิบัติหน้าที่ครบถ้วนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสียหายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเกิดจากผู้ฟ้องคดีทั้งสิ้นนะครับเขาไม่ต้องกรมทางหลวงไม่ต้องรับผิดในกรณีเลยนะครับนี่ก็คือ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะนะผู้ฟังที่ติดตามอยู่ในช่วงเวลานี้ท่านลองถามใจตัวเองว่าถ้าท่านเป็นผู้ใช้ทางนะคะนะท่านคิดอย่างไรนะคะแต่ว่าดิฉันเนี่ยนะสำหรับส่วนตัวนี้คือมันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันพอเหรอสำหรับที่กรมทางหลวงเนี่ยได้ดำเนินการนะคะตรงนี้ไม่ทราบเรื่องเป็นยังไงล่ะคะท่านลองถือว่าพอไหมคะ
ครับ ครับผมคำว่าพอไหมนะครับต้องเรียนคุณสุนันท์อย่างนี้ครับว่าการที่หน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ในการจัดทำบริการสาธารณะอันนี้หลักการก่อนนะครับเวลาที่หน่วยงานของรัฐเขามีหน้าที่ในการจัดทำบริการสาธารณะเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยการที่ปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องนั้นเนี่ยมันจะต้องปฏิบัติหน้าที่ให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับถ้าเป็นเรื่องของการดูแลรักษาถนนอย่างนี้ก็คือการปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาถนนให้มีความมั่นคงปลอดภัยให้ประชาชนใช้ได้ด้วยความสะดวกนะครับผมยกตัวอย่างนี้ก็แล้วกันครับยกตัวอย่างเช่นสมมติว่า บ้านคุณสุนันท์เนี่ยอยู่ในซอยที่มันมืดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณสุนันท์ก็บอกว่าเอ๊ะมันมืดไปอาจจะขับรถอาจจะไม่ค่อยปลอดภัยนะก็ไปร้องขอให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาติด ตั้งไฟให้หน่อยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่พอได้รับเรื่องจากคุณสุนันท์แล้วเขาก็ไปเขาก็มานะแล้วเขาก็เอาหลอดไฟหลอดหนึ่งเล็กๆเนี่ยครับมาติดตั้งไว้ให้
ค่ะ
กรณีอย่างนี้ ถามว่าเขาทำหน้าที่หรือยังเราก็ต้องตอบว่าเขาก็ทำหน้าที่แล้วนะครับก็เอาหลอดไฟมาติดให้แล้วไงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถามว่ากรณีอย่างนี้ เราก็โดยสามัญสำนึกเราก็ต้องรู้ว่า หลอดไฟที่จะมาติดให้เนี่ยมันก็ต้องมีขนาดที่เพียงพอแล้วก็มีจำนวนที่เพียงพอให้มันสว่างพอที่จะเห็นถนนเห็นรถเห็นลาให้มันชัดเจนใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าเราเอาหลอดขนาดไหนมาติดก็ถือว่าทำหน้าที่แล้วอย่างนี้ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นคำว่าเพียงพอเนี่ยก็ต้องถือว่าเพียงพอที่จะให้เกิดความปลอดภัยด้วยนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อา ค่ะ
สำหรับเรื่องนี้เนี่ยนะครับถามว่าเพียงพอไหมเนี่ยก็คือศาลท่านก็ ต้องไปดูกฎหมายนะครับว่ากฎหมายกำหนดไว้อย่างไรซึ่งพระราชบัญญัติทางหลวงเนี่ยเขาก็ได้กำหนดอำนาจหน้าที่ของกรมทางหลวงเอาไว้นะครับว่า กรมทางหลวงเนี่ยนอกจากมีหน้าที่ในการดูแลรักษาถนนในการ ดูแลรักษาถนนแล้วเนี่ยเวลาที่ถนนหนทางมันเกิดชำรุดบกพร่องขึ้นมาเนี่ย กรมทางหลวงเองก็ต้องมีหน้าที่ไปดูแลรักษานะทีนี้เวลาที่ดูแลรักษาถนนหรือซ่อมถนนเนี่ยนะครับคุณสุนันท์ก็จะเห็นนะครับว่าเวลาที่เจ้าที่เขาไปซ่อมเนี่ย เขาต้องทำเท่าที่จำเป็นนะครับเวลาที่ ซ่อมถนนไม่ใช่ว่าถนนมีอยู่2เลนก็ไปปิดถนน2เลนแล้วก็ซ่อมถนนนะครับอย่างนั้นไม่ได้เวลาซ่อมถนนเนี่ยก็ต้องปิดถนนให้เท่าที่จำเป็นคืออาจจะปิดสัก1เลนแล้วก็อีก1เลนก็ให้ประชาชนยังสามารถใช้เดินทางได้อยู่นะครับนอกจากนี้เนี่ยเวลาที่มีการซ่อมถนนคุณสุนันท์หรือท่านผู้ฟังที่ขับรถอยู่ประจำก็จะเห็นนะครับว่าเจ้าหน้าที่เขาจะมีการเอากรวยมาตั้งใช่ไหมครับหรือว่ามีป้ายเตือนก่อนที่จะถึงบริเวณจุดซ่อมเนี่ยบอกว่าข้างหน้ามีการซ่อมทางนะให้ระมัดระวังแล้วก็ ถ้าเป็นโครงการขนาดใหญ่เขาก็จะมี barrier มาตั้งแล้วก็บน barrier นั้นเนี่ยก็จะมี ไฟสัญญาณเตือนในช่วงเวลากลางคืนด้วยให้ใช้ความระมัดระวังอันนี้เราก็จะเห็นโดยทั่วไปนะครับในที่ที่มีการก่อสร้างถนน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าก็กรณีอย่างนี้ก็จะทำให้สามารถที่จะ ช่วยลดอุบัติเหตุได้คนที่ขับมาโดยที่ไม่ได้ใช้ทางนี้ประจำเนี่ยพอขับมาก่อนถึงที่มีการซ่อมเนี่ยก็จะมองได้เห็นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เล่าให้คุณสุนันท์และท่านผู้ฟังฟังเนี่ยก็คงพอที่จะวินิจฉัยได้แล้วนะครับตอนนี้ว่ากรณีนี้พอหรือยังนะครับซึ่งตรงข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ยศาลท่านไปหยิบเอาข้อเท็จจริงที่ได้จากผู้ฟ้องคดีเราที่เรียนคุณสุนันท์และท่านผู้ฟังฟังตอนแรกนะครับว่า
ค่ะ
พอผู้ฟ้องคดีลงจากรถก็รีบถ่ายรูปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาไว้เลยนะครับแล้วก็เอารูปนั้นเนี่ยมาใช้เป็นพยานหลักฐานในศาลซึ่งพยานหลักฐานที่ปรากฏในรูปถ่ายมันก็ปรากฏว่า
อือฮึ
ตอนที่ถ่ายรูปออกมาเนี่ยโห มืดมากครับบริเวณนั้นมืดมากแล้วมันยังมีข้อเท็จจริงเกิดขึ้นอีกนะครับว่า หลังจากที่รถของผู้ฟ้องคดีไปชนกับรถ10 ล้อครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ
มันมีรถปิกอัพอีก2 คันที่วิ่งมาในเส้นทางของรถ10 ล้อเนี่ย
ค่ะ
ในจุดเกิดเหตุนะ ประมาณสัก10 นาทีตามนั้นนะมาชนซ้ำก็ไปอีก2 คัน
โอ
ก้ลายเป็น
นะคะ
อุบัติเหตุซ้ำซ้อน 4 คันรวดเลยนะครับ
ซ้ำซ้อนเลย โอ้ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลท่านก็เลยดูข้อเท็จจริงตรงนี้ท่านบอกว่าโหลักษณะอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าบริเวณที่เกิดเหตุมันมืดมาก เพราะฉะนั้นการที่คุณเอากลวยไปตั้งก็ดีหรือว่าคุณเอามีป้ายไปเตือนเขาว่ามีการซ่อมทางก็ดีเนี่ย มันจะพอได้ยังไงเพราะว่ามันมืดเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีป้ายสัญญาณไฟส่องสว่างคอยเตือนผู้ขับขี่สิใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณไม่ได้ทำตรงนี้เนี่ย มันก็ถือว่า ยังไม่เพียงพอแล้วก็เมื่อยังไม่เพียงพอเนี่ยก็ถือว่าการปฏิบัติหน้าที่ของกรมทางหลวงเนี่ย ยังบกพร่องอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อการปฏิบัติหน้าที่ยังบกพร่องอยู่ แล้วความบกพร่องนั้นเนี่ยก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ใช้รถใช้ถนน กรณีนี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะคือก็ถือว่าทำแต่ว่าไม่ได้ทำอย่างเต็มที่ไม่ได้ทำอย่างดีที่สุดนะคะแล้ว
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่ท่านรองพูดไว้เมื่อสักครู่ก็คือที่เขาอ้างเรื่องความบกพร่องของสภาพร่างกายของคนขับตรงนี้ไม่ทราบมีผลต่อการพิจารณาไหมคะท่านรอง
ครับตรงนี้ก็เป็นข้อสงสัยที่ดีมากเลยนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายท่านที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้คงอยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าเอ้า แล้วกรณีอย่างนี้มีการดัดแปลงรถอย่างนี้แล้วคนขับเป็นแบบนี้เนี่ย จะเป็นยังไงล่ะใช่ไหมครับทุกคนก็คงอยากจะทราบนะครับทีนี้เนี่ยเวลาที่ศาลท่านพิจารณาคดีนี้ท่านก็ดูนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยผู้ฟ้องคดีที่สองแม้ว่าท่านจะมีสภาพที่เป็นขาพิการหรือท่านป่วยเป็นโรคโปลิโอเนี่ยนะครับ ท่านก็ไม่ได้บอกว่าเป็นไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้นะครับผู้ฟ้องคดีที่สองเราแม้จะ มีขาพิการเนี่ยท่านก็สามารถที่จะขับรถคันนี้คันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ ไปยังสถานที่ต่างๆได้เป็นปกติตลอดมาแล้วก็ข้อเท็จจริงก็รับฟังเป็นยุตินะครับว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ผู้ฟ้องคดีที่สองเราใช้ขับไปรับเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลมา ขายอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ใช้คันนี้มาเป็นเวลานานแล้วนะครับแล้วตั้งแต่ขับรถตั้งแต่กรุงเทพไปจนถึงจุดที่เกิดเหตุก็ขับได้เป็นปกตินะครับแสดงให้เห็นว่า สภาพร่างกายของผู้ฟ้องคดีเนี่ยมันไม่ได้มีผลต่อเรื่องของอุบัติเหตุในครั้งนี้เลยนะครับ
ค่ะ
นอกจากครับผมนั่นก็คือสภาพร่างกายส่วนอีกประเด็นหนึ่งครับคุณสุนันท์ครับก็คือเรื่องของการดัดแปลงรถยนต์หลายคนคงสงสัยเอ๊ะดัดแปลงรถยนต์อย่างนี้แล้วศาลท่านจะว่ายังไงนะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ศาลท่านก็บอกนี้ครับว่าการดัดแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นการดัดแปลงที่ไม่ได้มีลักษณะเป็นการดัดแปลงที่ขัดต่อกฎหมายหรือกระทบต่อความปลอดภัยของรถแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกรณีอย่างนี้กรมทางหลวงจะยกเอาเหตุทั้งสองประการนี้นะครับ มายกเว้นว่าให้ตัวเองต้องหลุดพ้นจากความรับผิดกรณีที่ตัวเองละเลยต่อหน้าที่นี้ไม่ได้เลยครับคุณสุนันท์ครับ
อันนี้ก็แสดงว่ากรมทางหลวงก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางผู้ฟ้องคดีอย่างนั้นใช่ไหมคะท่านรอง
ใช่ครับก็แน่นอนนะครับเมื่อข้อเท็จจริงรับฟังเป็นยุตินะครับว่า ข้ออ้างของกรมทางหลวงเนี่ยรับฟังไม่ได้นะครับว่าไม่ได้ละเลยต่อหน้าที่และประกอบกับข้ออ้างที่อ้างว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากผู้ฟ้องคดีจากรถของผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็ฟังไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อจริงตรงนี้ก็ถือว่าความเสียหายทั้งหลายที่เกิดขึ้นเนี่ยทางกรมทางหลวงก็ต้องชดใช้ให้แก่ผู้ฟ้องคดีนะครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะแต่หลายท่านก็อาจจะสงสัยต่อเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะที่บอกว่าชดใช้นี่คือเต็มตามจำนวนที่เขาร้องขอไหมคะ
ครับผมก็ต้องเรียนคุณสุนันท์นะครับแล้วก็ท่านผู้ฟังอย่างนี้ครับว่าหลายท่านก็คงจะทราบดีนะครับว่าในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ กรณีที่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นกรณีที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งกระทำด้วยความประมาทเลินเล่อฝ่ายเดียวนะครับอันนี้ก็เกิดขึ้นได้ยกตัวอย่างเช่นขับรถไปในขณะที่ตัวเองมึนเมานะครับหรือว่ารถคุณไม่ดูแลรักษารถให้ดีเบรกมันแตกอะไรพวกนี้คุณประมาทฝ่ายเดียวเราขับรถอยู่ดีคุณก็มาชนเราหรือไปขับรถเร็วไปชนคนอื่นเสียชีวิตอย่างเงี้ยคนอื่นเขาไม่ได้มีส่วนประมาทอยู่เลยอันเนี้ยคุณก็ต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายให้กับคนเสียหายเนี่ยฝ่ายเดียวเลยนะครับหรือว่าในบางกรณีครับคุณสุนันท์ครับความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดมาจากการประมาทร่วมกันก็ได้นะครับต่างคนก็ต่างประมาทบางทีคุณขับรถมาคุณจะยูเทิร์นคุณก็ไม่ได้ดูรถให้ดีใช่ไหมคุณก็ขับยูเทิร์นไปเลยนะครับส่วนคนที่ขับตรงมาทางตรงแม้คุณจะขับทางตรงเนี่ยคุณก็ขับเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนดตรงนี้เป็นทางยูเทิร์นคุณก็ไม่ชะลอความเร็วจะเห็นได้ว่าต่างคนก็ต่างมีส่วนประมาทอยู่ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีทั้งที่เป็นประมาทด้วยกันประมาทฝ่ายเดียวก็ได้นะครับแล้วในกรณีที่จะต้องรับผิดมันก็จะสัมพันธ์กันก็คือว่า ถ้าหากว่ามีการประมาทร่วมกันเนี่ยนะครับศาลท่านก็จะไปพิจารณาดูแหละว่าใครประมาทมากกว่ากันถ้าหากว่าส่วนที่ประมาทเท่าๆกันคุณก็รับผิดต่างคนต่างรับผิดไปแต่หากว่า ฝ่ายไหนประมาทมากกว่าก็ต้องรับผิดในส่วนของตนมากกว่านะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามคนที่มีส่วนประมาทอยู่ด้วยเนี่ยก็ต้องเอาส่วนที่เรียนประมาทไปหักออกก็จะไม่รับชดใช้เต็มจำนวนนะครับสำหรับในเรื่องนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าจริงอยู่แม้ว่ากรมทางหลวงเนี่ยเขาจะไม่ได้ติดตั้งสัญญาณไฟเตือนผู้ขับขี่นะอันเป็นการละเลยต่อหน้าที่ดังที่เราได้ทราบมาแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ยังมีแต่ว่าข้อเท็จจริงก็ยังปรากฏอยู่นะครับว่าท่านก็ได้มีการติดตั้งกลวยวางไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการติดตั้งป้ายบอก
ค่ะ
ว่าให้ระมัดระวังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการปฏิบัติหน้าที่อยู่บ้างนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจอย่างนี้ครับคุณสุนันท์ครับที่ศาลท่านวินิจฉัยแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็คือตรงนี้ครับว่า ขณะเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นเวลากลางคืนทุ่มหนึ่งแล้วก็มีฝนตกนะครับผู้ฟ้องคดีที่สองนี่ก็ต้องควร ขับรถด้วยความระมัดระวังมากกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ขับในภาวะปกติและที่สำคัญที่ผมเรียนไปก็คือว่า คนที่นั่งข้างๆเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังที่ขับรถอยู่ทุกวันนี้นะตอนนี้นะครับ หรือที่เป็นผู้โดยสารที่นั่งไปด้วยนะก็ฟังให้ดีด้วยนะครับว่าเราไม่ใช่ไปนั่งไปชวนคุยอย่างเดียวนะครับถ้าหากว่าคนขับรถที่เรานั่งไปด้วยเนี่ยขับรถเร็ว ขับรถ ประมาทเนี่ยเราควรจะต้องสะกิดหรือคอยตักเตือนด้วยนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยจะเหมือนกับกรณีนี้นะครับกรณีนี้ศาลท่านก็บอกว่า ผู้ฟ้องคดีที่หนึ่งเนี่ยนั่งไปด้วยนะครับ ผู้ฟ้องคดีที่สองขับรถเร็วขับรถไม่ระมัดระวังนะครับไม่ชะลอความเร็วอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ไม่ได้ตักเตือนผู้ฟ้องคดีให้ขับรถช้าลงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ฟ้องคดีที่หนึ่งและที่สองเนี่ยต้อง ถือว่ามีส่วนประมาทอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นจะได้รับชดใช้ค่าเสียหายเต็มจำนวนไม่ได้นะครับวันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้ดีสำหรับผู้ที่นั่งอยู่ข้างๆคนขับรถนะครับต้องคอยดูแลซึ่งกันและกันด้วยครับถ้าเกิดว่ามีการง่วงนอนขึ้นมาก็คอยสะกิดเตือนก็ชวนคุยด้วยนะครับจะได้
ค่ะ
ลดอุบัติเหตุลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลท่านก็พิจารณาถึงข้อจริงตรงนี้ก็บอกว่าในส่วนนี้ให้หักส่วนความรับผิดของผู้ฟ้องคดีทั้งสองออกในอัตรา20%ของจำนวนค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั่นก็หมายความว่า ถ้าความเสียหาย100นะครับผู้ฟ้องคดีที่หนึ่งและที่สองก็จะได้ไป
80 นะ
80 บาทนะครับคุณปนันท์ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะท่านรองคะแล้วอย่างนี้ค่าเสียหายที่ผู้ฟ้องคดีได้รับนี้จะเป็นค่าเสียหายในส่วนใดบ้างล่ะคะ
ครับผม เนื่องจากว่าในกรณีนี้นะครับคุณปนันท์ครับเป็นเรื่องของความเสียหายที่เกิดกับทรัพย์สินและก็ความเสียหายที่เกิดแก่ร่างกายนะครับคือไม่มีผู้ใดถึงแก่ชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความเสียหายที่ได้รับการเยียวยาชดใช้เนี่ย ก็คงจะเป็นเฉพาะค่าสินไหมทดแทนในกรณีของทรัพย์สิน ก็คือคนที่เป็นเจ้าของรถยนต์ก็คือผู้ฟ้องคดีที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้ค่าชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในส่วนของค่ารถยนต์ไปคือค่ารถยนต์เนี่ย ก็เสียหายทั้งคันไม่สามารถใช้ได้เนี่ยก็ หน่วยงานศาลก็กำหนดให้นะครับแล้วก็มีเรื่องของค่าจ้างรถยกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีค่ารักษาพยาบาลอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ศาลท่านให้เนี่ยก็คือ ค่าโดยสารรถแท็กซี่ที่ผู้ฟ้องคดีที่หนึ่งจ้างไป บ้านจ้างไปที่ทำงานนะครับอันนี้ก็ท่านก็ให้นับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุจนถึงวันฟ้องคดีเลยนะครับส่วนผู้ฟ้องคดีที่สองก็เช่นเดียวกันแต่ว่าผู้ฟ้องคดีที่สองเราไม่ใช่เจ้าของรถนะครับก็จะได้เฉพาะในส่วนของค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ค่าโดยสารรถแท็กซี่นะครับแล้วก็สรุปก็คือว่า
ค่ะ
ศาลปกครองเนี่ยท่านให้ค่าสินไหมทดแทนผู้ฟ้องคดีที่หนึ่งและที่สองเนี่ยรวมๆกันก็ประมาณ 200,000 กว่าบาทครับผม แล้วก็พร้อมกับดอกเบี้ยด้วยนะครับรวมๆก็ประมาณเกือบ
ค่ะ
300,000 บาทนะครับผม
ค่ะ คือเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นกับเราท่านได้ตลอดเวลา <laughs> เพราะว่าเราใช้รถใช้ถนน
ครับ
เราไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรบกพร่องอยู่หรือเปล่านะคะแต่ที่สำคัญเราก็ต้องไม่ประมาทด้วยนะคะท่านรองล่ะคะอยากจะฝากอะไรปิดท้ายอีกสักหน่อยไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ ครับจะขออนุญาตคุณสุนันท์และท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับขออนุญาตครับประกาศข่าวประชาสัมพันธ์ของศาลนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ก็คือว่าช่วงนี้นะครับศาลปกครองเราเนี่ย ได้มีประกาศคณะกรรมการตุลาการศาลปกครองนะครับเรื่องของการรับสมัครบุคคลเข้ารับการคัดเลือกเพื่อแต่งตั้งให้ดำรง ตำแหน่งตุลาการศาลปกครองสูงสุดนะครับก็ต้องเรียนคุณสุนันท์และท่านผู้ฟังอย่างนี้ครับว่า ตุลาการศาลปกครองสูงสุดของศาลปกครองเนี่ยนะครับมีที่มาจากบุคคลภายนอกได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบุคคลภายนอกที่ประสงค์ที่จะเข้ามาคัดเลือกเป็นตุลาการศาลปกครองสูงสุดเนี่ยที่สนใจนะครับ แล้วก็เรื่องคุณสมบัติต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ ศาลปกครองได้คือเว็บไซต์ admincourt.go.th นะครับก็เข้าไปดูได้ส่วนเรื่องของวันเวลาของ การรับสมัครเนี่ยนะครับก็คือว่าผู้ที่สนใจเนี่ยนะครับก็ไปดูคุณสมบัติว่าตัวเองมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ไหมนะครับถ้าหากสนใจแล้วก็มีคุณสมบัติครบเนี่ยก็สามารถไปโหลด ใบรับสมัครได้ทางเว็บไซต์ของศาลปกครองอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หรือว่าจะไปรับสมัครได้ด้วยตนเองก็ได้นะครับโดยที่ไปที่ สำนักบริหารทรัพยากรมนุษย์ชั้นที่4นะครับแต่ว่า บริเวณที่จะไปรับ ใบสมัครเนี่ยนะครับไม่ใช่อาคารที่ทำการศาลปกครองนะครับเนื่องจากว่าสำนักบริหารทรัพยากรมนุษย์ของศาลปกครองเนี่ยตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ทำการสำนักงานศาลปกครองชั่วคราวก็คืออาคารบริหาร1บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน ตรงอยู่ใกล้ๆกันนะครับอยู่ใกล้ๆ
ค่ะใกล้ๆกัน
กับศาลปกครองเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ในช่วงของการ รับใบสมัครแล้วก็ กำหนดวันรับสมัครคือช่วงเวลาเดียวกันนะคือตั้งแต่วันที่ 26 ที่ผ่านมานะครับ 26 กุมภาพันธ์ 2563 เนี่ย จนถึงวันที่ 17 มีนาคม 2563 ระหว่างเวลา 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งนะครับยกเว้นวันหยุดราชการ นะครับก็คือท่านใดที่สนใจก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของศาลปกครองหรือว่านะครับจะโทรศัพท์ไปสอบถามก็ได้นะครับที่หมายเลข 021410903 021410775 หรือว่าโทรศัพท์สายด่วนไปสอบถามก็ได้นะครับที่หมายเลข 1355 ครับคุณสุนันท์ครับขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองโฆษกศาลปกครองคุณวสันต์ทองโคกศรีนะคะสละเวลามาพูดคุยให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะท่านรอง
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง